สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบกับผม อีกแล้วนะครับ พระแท้บุญโอบนะครับ วันนี้ก็เป็น วันสงกรานต์นะครับผม ก็ได้เอาพระสวยงามอีกองค์หนึ่งมา ให้กับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆได้ชมความสวยงามของ พระ พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับ ลักษณะเห็นไหมครับ แม่พิมพ์ที่หนึ่งสวยงามมากนะครับ เนื้อ ขาวอมเหลืองเลยนะครับ แล้วก็มีเส้น สังกติ พาดเข้าไปในซอกแขนเลยนะครับเป็นเหมือนกับห่มผ้านะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ เนี่ยครับห่มผ้าเฉียงลงมาเลยนะครับเข้าในซอกจักรแร้เลยนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระที่สวยงามอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ มีความลึกเห็นไหมครับ เห็นความลึก ซุ้ม ชัดเจนมากครับตัด ชิดซุ้มเลยนะครับแม่พิมพ์นี้เห็นไหมครับ นี่แหละครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมเนื้อนิยมนะครับ ลักษณะพิมพ์ พิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับ เส้นบังคับ กรอบแม่พิมพ์ถึงว่าไหลนะครับเห็นไหมครับ นี่คือมวลสารนะครับมวลสารนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับสีเขียวแบบนี้นะครับ ผมเน้นมวลสารนี้มากนะครับเพราะว่ามวลสารนี้จะอยู่ในองค์พระแท้นะครับสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง ที่หาชมได้ยากนะครับแม่พิมพ์นี้ครับ ยังไม่มีใครเอามาให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะ เหมือนกับพิมพ์ของ เสี่ยดมนะครับ แต่ ท่านมีใบหูนะครับ นี่ครับใบหูหนึ่งข้างนะครับสองข้างนะครับลักษณะใบหูสองข้างนะครับ หาชมยากนะครับ เห็นไหมครับการห่ม เห็นไหมครับห่มพาดลงมาถึงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับลักษณะ มันเป็นแม่พิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ ผมจึงเอามาให้กับพี่ๆเพื่อนๆร่วมกันศึกษาเรียนรู้นะครับ เหมือนกับมีเส้น รองนั่งด้วยนะครับเส้นผ้าทิพย์นะครับเห็นไหมครับ ลักษณะ พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับดูความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีลงรักปิดทองเห็นไหมครับ นี่คือการจงใจสร้างเลยนะครับเขาจะปิดด้านข้างนี้ด้านหนึ่งนะครับแล้วก็มาปิดช่วงล่างนะครับเห็นไหมครับ ช่วงนี้เขาจะปล่อยว่างเลยนะครับนี่คือการจงใจในการ สร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพื่อต้องการความสวยงามนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ดูแม่พิมพ์ แล้ว อยู่ใน ศิลปะ ของวัดระฆังเลยนะครับ ชัดเจนนะครับความสวยงามเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่คือพระแท้ ที่สวยงามนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มี นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เส้นสังกติเห็นไหมครับ นี่ผ้าห่มเฉียงนะครับเห็นไหมครับ เช่นชายจีวรเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นชายจีวรนิดหน่อยนะครับ ลักษณะคล้ายกับ พิมพ์เจดีย์นะครับ แต่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเห็นไหมครับ มีความสวยงามมากนะครับ มีใบหูสองข้าง เพื่อนดูนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูความสวยงามนะครับมีมวลสารด้วยนะครับ เห็นไหมครับมวลสารจะลอย เห็นเลยนะครับนี่คือมวลสารสีเขียวนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ พระสวยงามมากนะครับ หนึบแน่นเลยนะครับเห็นไหมครับดูนี่คือด้านข้างนะครับ ผมลองขยายใหญ่ดูนะครับผม ชมนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการตัด เสียดายที่ผม ยังหากล้องไม่เจอนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆดูแล้วครับวิธีการตัด ข้างนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามชม พระสมเด็จ ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตเราต้องร่วมมือกันนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ ร่วมมือกันนะครับ ร่วมมือกัน ปกป้องพระสมเด็จ ร่วมมือกัน นำเอาพระมาโชว์กันนะครับ มาออกสื่อ ให้กับ พี่ๆครูบาอาจารย์น้องๆลูกๆหลานๆได้ ชมนะครับ เพื่อปกป้องพระสมเด็จวัดระฆังของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับดูหลังนะครับ หลังสวยงามนะครับ หลังพระแท้นะครับจำให้ดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ การดูพระสมเด็จ ดูไม่ยากนะครับ ผมเชื่อใน พุทธคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับที่ท่านได้ ทำให้คนที่ครอบครอง อยู่เย็นเป็นสุขปกป้องสิ่งไม่ดี นะครับใครที่คิดไม่ดีต่อ ผู้ที่มีพระสมเด็จครอบครองพระสมเด็จ คนนั้นก็จะ มีอันเป็นไปนะครับเชื่อผมนะครับ เชื่อในพุทธคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับแต่เราต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะครับ พระจึงจะปกป้องเราได้ ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายเราได้หรอกครับถ้าเราเป็นคนมีศีลมีธรรม เราไม่จำเป็นต้องไปตอบตอบโต้เขานะครับ เพราะว่า คนที่ ศีลไม่เสมอกันก็จะร่วมเดินทางกับเราไม่ได้นะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆเชื่อมั่นในสิ่งการกระทำความดีนะครับ และเราก็จะพบกับความดีแล้วสิ่งเหล่านั้นความดีจะปกป้องเรานะครับ บางสิ่งบางอย่าง ก็เกิดขึ้นให้เราพบเห็นนะครับ ผมเชื่อจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆว่าถ้าเราทำดี ต่อให้ ใครก็แล้วแต่ที่คิดร้ายกับเรา ไม่สามารถทำสำเร็จนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในองค์พระจะปกป้องเราจะดูแลเรานะครับ แต่เราต้อง มีคุณงามความดีอยู่ในตัวเองด้วยนะครับ ผมย้ำเสมอกับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับ ผมเชื่อจริงๆนะครับเกิดขึ้นกับตัวผมนะครับ หลายครั้งนะครับ เพราะเราเชื่อมั่นในการทำความดีนะครับ ใครที่คิดไม่ดีกับเราก็มีอันเป็นไปหมดแล้วครับเชื่อผมนะครับขอให้ทุกคนหมั่นทำความดี มีศีลมีธรรมในตัวเรา ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับคนใดให้เขาได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเรานะครับ หากินก็ขยันอดทนต่อสู้นะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็มาเองนะครับ คนที่โกงกิน ทำลายเพื่อนร่วม ชาติ เพื่อนร่วมแผ่นดิน หรือเพื่อนร่วมทางด้วยกัน วันนี้พวกเขาอาจจะร่ำรวยแต่จะสู้คนที่คิดดีทำดีแล้วก็ ยึดมั่นในการกระทำความดีไม่ได้นะครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ติดอยู่กับตัวเรานะครับพี่ๆเพื่อนๆ ขอให้พี่เพื่อนๆที่ติดตามผม จงเชื่อ มั่นในตัวเองในการทำความดีนะครับ และเราก็พบกับความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ จะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับที่พี่เพื่อนๆเพราะว่า เราก็ยังมีกรรมมั่งนะครับทุกคนเกิดมามีกรรมนะครับจะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวเรานะครับ เมื่อเรารู้ว่าเรามีกรรมเราก็อย่าทำต่อนะครับ เราก็ทำแต่มันทำแต่ความดีนะครับทุกคนเกิดมาก็หวังจะ สุขสบายทั้งนั้นแต่เราสุขสบายด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับอย่าไปโกงอย่าไปหลอกลวง ใครนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ขอให้ทุกคน เจริญรุ่งเรือง ขอให้ท่านที่เป็นคนดีมีศีลมีธรรมเจริญรุ่งเรืองเพราะพระสมเด็จพระสมเด็จของเจ้าคุณสมเด็จโต ขอให้ปีใหม่นี้ ของไทยนะครับ ขอให้พรอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตที่อยู่ในองค์พระ ช่วยดลบันดาลให้กับ คนที่มีจิตใจ รักเจ้าพระคุณสมเด็จโตปกป้องเจ้าพระคุณสมเด็จโตโดยไม่ทำลาย ท่านเจ้าคุณสมเด็จโต ขอให้ทุกคน ที่คิดเหมือนอย่างที่ผมคิดขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง พบกับความสำเร็จและก็ใครที่คิดไม่ดีต่อ ท่าน ขอให้ ความคิดเหล่านั้น ละลาหายไป ไม่สามารถที่จะก่อ เกิด มากระทบกับเราได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์พระช่วยปกป้องดูแลผู้ที่ กระทำความดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมาให้กับ เพื่อนๆร่วมกันศึกษาเห็นไหมครับสวยงามนะครับ พระพิมพ์นี้ มีใบหูสองข้างนะครับลักษณะมีตุ่มนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นทรงเจดีย์ก็ไม่ใช่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ ทองคำที่มาติดเปลวทองคำที่มาติดนี้การันตีได้นะครับ ว่านี่แหละครับคือของแท้ และพระก็มีความสง่างามลักษณะเห็นไหมครับ การห่ม ผ้าเห็นไหมครับสอดเข้าไป เส้นจักรแร้เห็นไหมครับใต้จักรแร้เลยนะครับ สวยงามนะครับลักษณะเป็นการห่มผ้าเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ พาดลงมาเลยนะครับ สวยงามนะครับแม่พิมพ์นี้นะครับ มีความคมชัดเห็นเจนนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีผ้าเห็นไหมครับ พาดลงมาจากไหล่เห็นไหมครับเป็นเนื้อนะครับเนื้อเกินเกินเนื้อใหญ่ๆมานะครับนี่คือลักษณะการแกะแม่พิมพ์นะครับ หากเพื่อนๆมีพระแบบนี้ เพื่อนๆศึกษา ตามที่ผมนำมาเสนอ ขอให้เพื่อนๆเก็บนะครับ แล้วก็ลองไปใช้พุทธคุณของท่านดูนะครับ ท่านเกิดพบกับความ เจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมพูด ผมไม่ได้เพ้อเจ้อนะครับเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นมากับตัวผมนะครับบางสิ่งบางอย่างผมไม่สามารถ อธิบาย ใน คลิปได้นะครับ ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีนะครับ ใครที่คิดไม่ดีกับเรา บุคคลผู้นั้นย่อมแพ้ภัยตัวเองนะครับแล้วเขาก็จะ ไม่สามารถ เข้าใกล้ตัวเราได้เลยนะครับเชื่อเถอะครับเชื่อในคุณงามความดี ต้องหมั่นทำความดีนะครับ เราให้โอกาสทุกคนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะเหมือนกับ พิมพ์ ของเจ๊แจ๋วเลยนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับ ตรงนี้เหมือนกับพิมพ์เจดีย์นะครับ ลักษณะ แต่ไม่ใช่หรอกครับ ผมดูแล้วไม่ไม่ใช่ใช่เป็นแม่พิมพ์เจดีย์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลักษณะก็พิมพ์ของเสี่ยดมนะครับ เพราะว่ามีเส้น ลักษณะจะมีเส้น ผ้ารองนั่งนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปตีเป็น เจดีย์ไม่ได้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มี เห็นไหมครับ ผ้าที่พาดบ่าลงมาอยู่ จะเป็นสิงห์หนึ่งหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ จะสั้นมากนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ แม่พิมพ์นี้หาหาดูยาก หาดูยากมากนะครับ เห็นไหมครับ สิงห์สองอาจจะถึงนี้นะครับ ที่ผมพูดใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมนำ ความรู้จากองค์พระนะครับ มาให้กับ พี่ๆเพื่อนๆร่วมกันศึกษา อาจจะไม่ตรงกับครูบาอาจารย์ก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมจะ ดูแต่องค์พระอย่างเดียวนะครับ ศึกษาจากองค์จริงนะครับ แล้วก็จะเก็บหาเก็บพระ เช่าพระ ที่มีคุณลักษณะแบบนี้แหละครับ ผมเชื่อมั่นนี่คือของแท้นะครับ ของแท้เลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ การตัดขอบแม่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ จะหายมาเลยนะครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่หนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นกรอบกรอบกระจกไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะนะครับ พระแท้นะครับ จะต้องมีพบเห็นรอยกรอบกระจกนะครับ นี่คือลักษณะการแกะแม่พิมพ์นะครับ ยุคสมัยเก่านะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ จึงจะได้พบกับพระแท้ ผมพูดหลายคลิป และพูดเสมอว่าพระของเรา เรารู้แหล่งที่มาที่ไป เรามั่นใจในตัวเอง เราต้องศึกษานะครับ ถ้าศึกษาเราก็พบกับพระแท้ ศึกษาโดยไม่มีอคติ อย่าไปคิดว่าพระเราต้องขายได้นะครับ คนที่ดูไม่เป็นเขาไม่ซื้อหรอกครับ คนที่ดูเป็นเท่านั้นแหละครับ ที่เขาจะซื้อพระของเรานะครับ การเล่นหาเราไม่จำเป็นต้อง เล่นแบบสากลเขาเล่นหานะครับ ถ้าเรามีความรู้เราสามารถเช่ากับใครก็ได้นะครับ เพราะว่า เราเรียนรู้เราก็รู้ว่าเป็นพระแท้เราสามารถเช่าได้เลยนะครับ จะถูกจะแพงก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ และอยู่ที่เงินของเราด้วยนะครับ พระอย่างนี้ เพื่อนๆดูนะครับ ดูลักษณะ พิมพ์นะครับพิมพ์ชัดเจนนะครับความลึกเห็นไหมครับซอกในซอกแขน เนี่ยครับ เหมือนเหมือนกับผ้าพาดบ่าพาดมาที่แค่นี้นะครับสั้นนะครับ ผมไม่สามารถที่จะ ความรู้เรื่องสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนี่ผมความรู้น้อยนะครับต้องขอโทษนะครับ เพราะผมไม่ได้ศึกษา พระ ปางต่างๆนะครับ แต่เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ที่สวยงามเห็นไหมครับ ดูข้างนะครับเดี๋ยวผมขอขอขยายใหญ่หน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆ พิจารณาดูดูพระสวยก็ต้องใจเย็นๆนะครับ หาชมได้ยากนะครับพระแม่พิมพ์นี้นะครับ ใครจะดูอย่างไงก็ช่างเขาเถอะนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับเราอย่าไปยึดติดกับคำพูดของคนที่เขาดูพระ อาจจะไม่เป็นก็ได้หรืออาจจะเป็นก็ได้แต่เขาไม่มีนะครับ คนที่มีพระ ย่อมเข้าถึง พระแท้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับลักษณะ เห็นใบหูไหมครับลักษณะเหมือนมีสองใบหูนะครับเห็นไหมครับ มีลำคอด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับพระ เมื่อเราตะแคงจะพบลำคอนะครับ นี่คือพระที่สวยงามมากนะครับ ผมจึงอยากจะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ร่วมกันศึกษาให้ดีนะครับ เราอย่าเพิ่งไปด่วนตีพระของเจ้าพระคุณเก๊นะครับผม คนที่ดูหมิ่นเจ้าพระคุณสมเด็จโตผมเชื่อเหลือเกินว่า เขา ผมไม่อยากพูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะถูก เพราะเป็นปีใหม่ก็อยากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าเพิ่งตีพระของใครเก๊นะครับมันบาปกรรมจริงๆนะครับ เชื่อใน พุทธคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับและท่านจะ มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราขยายใหญ่เห็นไหมครับก็มีเหมือนกับลักษณะการห่มผ้าลงมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะพระที่สวยงามนะครับดูดูมวลสารนะครับมวลสารก้อนนี้นะครับ นี่เป็นสีเขียวนะครับ แต่ทองหุ้มอยู่นะครับเมื่อเราขยายใหญ่เราก็พบเห็นนะครับ พระสมเด็จต้องมีมวลสารนะครับ ถ้าไม่มีมวลสารไม่ใช่พระสมเด็จนะครับ เป็นพระทำขึ้นมาใหม่นะครับเหมือนกับที่เขาเอาไปเช็คดูนะครับไม่มีมวลสารเลยครับ ซื้อกันองค์หลายๆล้านเห็นไหมครับ นี่แหละครับถ้าเราพบเห็นมวลสารเราแล้วก็มีความแม่พิมพ์ที่ชัดเจน มีความสวยงาม เราก็จะได้พบกับพระแท้เลยนะครับเราอย่าไปด่วนว่าองค์นี้ไม่ใช่ องค์นี้พระเก๊มั่งเราจะไปเชื่อคำพูดของคนนะครับ เพราะบางคนเขาไม่มีพระให้ศึกษาเขาไม่มีการเรียนรู้ บางคนก็ขาด ผลประโยชน์ก็ เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานา เราก็อย่าไป เป็นเรื่อง ที่ ทุกคนสามารถที่จะดูเก๊ดูแท้ได้นะครับเพราะจากนั้น ถ้าหากดูแท้กันหมดก็ไม่มีเซียนพระหรอกครับคำว่าเซียนพระ ไม่ได้หมายความถึง พ่อค้าพระนะครับหมายถึงนักสะสมนักอนุรักษ์ เขาเรียนรู้เขาหาพระได้ นักขายก็อยากจะขายอย่างเดียวเซียนพระที่เป็นนักขายก็ได้พระมาก็ต้องตั้งใจขายเพราะเขามีอาชีพขายพระ แต่เหมือนกับ นักสะสมเขามีอาชีพในการสะสมเขาจะเก็บพระที่เขาศึกษาที่เขาเรียนรู้เขารู้ด้วยตนเอง เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งเซียนนะครับ ยุคทุกวันนี้ อะไรก็พึ่งเซียนอะไรก็พึ่งเซียนทำให้เซียนเป็นจุดศูนย์กลางเมื่อเซียนเป็นจุดศูนย์กลางเซียนก็สามารถ ชี้ไปทางใดทางหนึ่งได้ตลอดเวลาเพราะจากนั้น เราต้องเป็นจุดศูนย์กลางของตัวเองนะครับเราเรียนรู้ด้วยตนเองศึกษาด้วยตนเอง และเราก็จะพบกับพระแท้ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะนะครับ หากเรามีบุญมีวาสนา เราก็สามารถครอบครองพระสมเด็จได้โดยราคาที่ไม่แพงอยู่ที่ ตัวเรา และบุญของเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ เอาพระสมเด็จ พิมพ์สวยๆนะครับเนื้อสวยๆมาให้กับ ทุกคนได้ชมได้ดูได้ศึกษา วันปีใหม่ของคนไทยนะครับ ขอให้ ทุกคนพบกับ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คิดอะไรก็สมปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรือง ทำการค้าขายก็มีคนมาอุดหนุน จุนเจือ ให้เรา อยู่ได้ปลอดภัย ด้วย เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ทุกคนต้อง ขยันนะครับ ขยันอดทนซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับ และก็ผู้อื่นผมเชื่อว่าความเจริญรุ่งเรืองก็จะมา สู่ตัวเรานะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับของคนไทยครับ สงกรานต์นะครับ